อ่าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่อง Flaco ผม Flaco คนชอบเล่นเกมกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากันอีกครั้งกับเกม Guardian Tales กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ครับ Guardian Tales ก็ได้มีการอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่มาแล้วครับ เป็น World ที่ สิบห้า World แห่งที่เรียกว่าเปิดศึกนั่นเองเพราะกับตัวละครใหม่ที่มาด้วยกันนั่นก็คือตัวละครพนักงานรับจ้างโคเซลนั่นเองครับผม ซึ่งประวัติของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะว่าตัวโคเซลนั้นมีอีกนามหนึ่งนั่นคือเทพปีศาจโคเซลนั่นเอง ซึ่งเทพปีศาจนะครับก็จะมาปรากฏตัวในที่ World ที่ สิบสี่ บอสเบเลียนนั่นเองครับผม เพียงแต่โคเซลนั้นนะเขาก็จะไม่เหมือนกับบอสตัวร้ายอย่างเบเลียนที่ชอบทำลายล้างครับ แต่เธอนะก็จะแบบคอยช่วยเหลือกับคนที่แบบรับจ้างกับเธอเท่านั้นเอง เรียกว่าตอนที่ผมเห็นเธอมานี่ผมว่าได้อยากได้เธอมากเพราะว่าดูสิครับเป็นเทพปีศาจแต่เธอนั้นน่ารักมากและแถมดูหุ่นทำให้แบบว่าผู้ชายทุกคนที่ต้องหลงใหลกับตัวของเธอมากเลยนะครับเนี่ยถ้าเธอแบบว่าไม่มีอาชีพเป็นแฮกเกอร์มืออาชีพนะครับเนี่ยเป็นไอดอลในโลกปีศาจได้เลยนะครับเนี่ยและวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชาหาตัวโคเซลกัน ซึ่งก่อนที่จะไปเปิดกาชาผมมีแพ็กเกจอะไรจะมาให้แนะนำด้วยนะครับ นี่ครับผมมันเรียกว่าคือแพ็กเกจ login World ที่ สิบห้า โดยใช้ ห้าพัน เพชรนะครับผมในการซื้อแพ็กเกจนี้แล้วเราจะได้รับของรางวัลแต่ละวันในที่เราซื้อมาเนี่ยครับ แล้วก็แพ็กเกจนี้เรียกว่าคุ้มมากเลยครับสำหรับคนที่อยากกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะได้ทั้งที่เปิดกาชาและที่อัพตัวละครอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนแหละในเมื่อผมมีเพชรเยอะอย่างนี้ก็ต้องซื้ออยู่แล้วครับ <laughs> แนะนำเลยครับให้ซื้อเลยนะนี่รับของรางวัลครับ มาจบจากเรื่องแพ็กเกจเรียบร้อยก็มาถึงช่วงอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ ขอรีวิวความสามารถของน้องโคเซลกันนะครับ ว่าตัวละครเธอนั้นมีความสามารถอะไรบ้างครับผม โคเซลนะครับผมมีความสามารถเป็นแฮกเกอร์มืออาชีพดังนั้นสายของเธอนั่นคือเป็นสายสนับสนุนธาตุมืด อาวุธของเธอนั้นก็คือถุงมือไฮเทคที่เธอไว้สำหรับในการแฮกข้อมูลนั่นเองครับผม เวลาเห็นรูปร่างเต็มตัวของเธอนี่ทำให้ใจผมรู้สึกอยากได้เธอมากเลย ต่อไปเป็นการโจมตีทั่วไปของเธอนั่นคือ Electric Trigger ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ แบบการโจมตีนั่นคือ Lightning Buster ก็คือโคเซลจะยิงเลเซอร์ที่หมุนพันไฟฟ้าออกไปสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรู ส่วนแบบกดใช้ skill นั่นคือ Lightning Shield โคเซจะสร้างเกราะป้องกันให้กับพันธมิตรทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที เรียกได้ครับว่า skill ของเธอนั้นเป็น skill สาย buff เพิ่มพลังป้องกันนั่นเอง skill ต่อเนื่องของเธอนะครับนั่นก็คือ Code Ejection โคเซลนะครับผมจะแฮกอุปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามสร้างความเสียหายเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาที เรียกเลยครับว่าถ้าเกิดโคเซลมีพลังโจมตีสูง skill ต่อเนื่องของเธอน่ะก็จะทำ damage ได้แรงมากเลย ส่วนความสามารถพิเศษนะครับนั่นก็คือ Web Cell คือการลดความเสียหายที่ได้รับระหว่างต่อสู้เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Lightning Buster นั้นโดนเป้าหมายจะสร้างสัญลักษณ์ของโคเซลไว้ที่ศัตรูเพื่อสร้างเกราะให้กับตัวเองเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกราะที่ถูกสร้างเป็นเวลา ห้า วินาที เรียกได้เลยว่าเป็นตัวทำ debuff นั่นเองครับผมลดพลังโจมตีของสู้ต่อสู้นั่นเอง ส่วน buff ปาร์ตี้นะครับนั่นคือเพิ่มพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าดูจาก skill ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวโคเซลนั่นก็คือเป็นตัวละครที่แบบไว้สำหรับให้เพื่อนร่วมทีมนั้นอยู่ได้นานขึ้น ด้วยว่า skill ของเธอนั้นเป็น buff พลังป้องกัน แล้วก็ลด debuff พลังโจมตีของศัตรูนั่นเองครับผม และแถมตัวโคเซลครับพลังโจมตีก็ถือว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับ มีพลังโจมตีเป็นพันกว่า status ถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับผมขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถึงเวลาช่วงสำคัญและในการเปิดกาชาโหมดนั่นเองครับผมฮ่าฮ่าซึ่งในการเปิดกาชานะผมก็จะมีกาชาฟรีที่ผมได้มาจากการ login เก็บไว้ครับ อยู่กดฟรีได้ถึงสามครั้ง ที่จริงยังเก็บได้อีกนะครับ แต่ผมแบบอดใจไม่ไหวขอเปิดก่อนเลยแล้วกันเป็นออเดิร์ฟฟรีรอบที่หนึ่งครับ รอบแรกก็คืออ่าโอ้โห เกลือ อ่าเต็มเต็มเลยมาเลยฟรีครั้งแรก อ่าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่แค่ฟรีรอบแรกยังสบายสบาย มาครับผม รอบที่สอง มา ลุย มาดูซิจะได้ไหม โอ้โห อดจ้า โอ้โหฟรีรอบที่สองก็ยังเกลือไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังทนไหวอยู่ เฮ้ มาครับผมรอบที่สามครับฟรีรอบที่สามเนี่ยขอร้องอะมาทีเถิด ลุย อ้ายไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะ โอ้โหไม่เปลี่ยนกล่องด้วยอุ้ยฟรีเกลือจ้าเกลือเรียบร้อยเลย เฮ้ย เอาเถอะนี่ก็คือฟรีก็อย่างเงี้ยมันผลลัพธ์ก็จะได้เกลือมากที่สุดเลยไม่ได้เป็นกล่องขาว อ่ะ เหมือนลืมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าลืมอีกอย่างหนึ่งโอ้ยผมขอหยุดการเปิดกาชาแป๊บหนึ่งครับผมเกือบลืมอย่างหนึ่งนั่นคือเกือบลืมทดลองการเล่นฮีโร่ของโคเซนนั่นเองครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลอง test ดูครับ มาทดสอบโคเซลครับเริ่มจากตีปกติ อ่าโจมตีของเธอเป็นชาร์จได้นะครับผมเนี่ย แต่ว่าเสียเปรียบมากเลยเนี่ยเวลาโดนขัดศัตรูนี่ก็โดนขัดง่ายเลยครับเนี่ย อ่ายิงแบบปกติก็แบบนี้กดรัวๆได้ครับอ๋อโอเคอยู่แต่ก็อันตรายเหมือนกัน งั้นดู skill ที่สองสร้าง barrier นี่ครับนี่ เพิ่ม buff barrier ให้กับเพื่อนร่วมทีมป้องกันได้ ก็ถือว่าใช้ในการแบบว่าเพิ่มความอึดให้กับทีมครับ อ่าและนี่ครับผมทุกคนจะเห็นนะครับว่าตอนนี้การโจมตีของเธอนั้นทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะสัญลักษณ์ของโคเซลนั่นเองซึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะอย่างนี้ครับพลังโจมตีก็จะลดลงนะครับผมเรียกว่าก็ช่วยความอึดเข้าไปอีก และยิ่งบวกกับ barrier นี้ด้วย ตีแทบไม่เข้าครับ อ่ะมา skill อาวุธโอ้ skill สร้างอย่างนี้นี่เองอือหือ skill อย่างนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมเพราะว่าแบบถ้าเกิดศัตรูนั้นยืนนิ่งหรือโดนติดสถานะก็แบบโดน damage ไปเรื่อยๆเลย มาลองอีกรอบนึงครับเนี่ยจะติดสถานะเนี่ยครับโดน damage เรื่อยๆเลยแล้วก็ skill ต่อเนื่องของเธอทำ damage หนักอีก และถ้าเกิดสร้าง field อย่างนี้แล้วจะทำให้ศัตรูนั้นติดยืนอยู่อย่างนั้นตลอดได้ก็ทำ damage ได้คุ้มเลยนะครับ แต่ skill นี้ก็มีข้อเสียครับเนี่ยถ้าเกิดแบบเนี่ยใส่ศัตรูแล้วศัตรูเคลื่อนไหวหลบอะก็จบเลยครับผมเสียฟรีเลยทำ damage ไม่แบบไม่ได้สุดเลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีและข้อเสียครับในการเล่น อืมเรียกว่าเธอน่าเอามาใช้เป็นตัวหลักแต่ก็ไม่น่าได้ในการแบบถ้าเจอศัตรูแบบไวๆอย่างเงี้ยครับ โอเคครับงั้นผมขอจบรีวิว test ตัวละครโคเซลไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อ่า มาครับผมกลับมาอีกครั้งกับการเปิดกาชาหาตัวละครของโคเซลกันต่อเลยครับซึ่งรอบนี้ก็ผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นเก้าพัน เพชรซึ่งหมายผมเปิดได้ประมาณสิบกว่าโลได้ อ่ามาลุยต่อครับผมรอบที่หนึ่งรอบนี้เงินจริงเพชรจริง แง่เฮ้ย โอ้โห เกลือจ้า ให้เกลือมาเลยไปเร็วเลยครับรอบที่สอง ว้ายเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนโอ้ยเกลืออีกแล้วรอบที่สอง แบบนี้ไม่ดีแหละโคเซลแบบนี้ต้องเปิดหน้าตู้ โคเซลจ๋ามาหน่อยเถอะนะจ๊ะในเมื่อเธอเป็นตัวละครหลักใน World ที่สิบห้ามาไปต่อเลยครับผมรอบที่สาม งา อดหน้าโอ้ยไม่มาแล้วโคเซล โอ้ย ยังทนได้ยังทนได้มาครับผมยังทนได้อยู่ไปกันต่อเลยครับเนี่ยตรงนี้เลยรอบที่สี่ ว้ายไม่มาเลย โอ้โหไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยมาหน่อยเถิด โอ้ยโคเซลจังทำไมทำอย่างนี้ฮะเราอยากได้เธอมาช่วยใน World ที่สิบห้านะขอร้องละมาหน่อยเถิดนี่ มาครับผมรอบที่ห้า ขอร้องละมาหน่อยเถิดมาเถอะไม่โอ้โห โอ้โหรอบที่ห้าแล้วครึ่งทางแล้วจ้า เริ่มไตเริ่มเค็มแล้วตอนนี้ชิ้นส่วนผมเริ่มเค็มแล้ว ว้ายทำไมวงจรมันมันเริ่มเค็มๆเนี่ยมาไปต่อเลยรอบที่หก โอ้ยยังไม่มาอีกเอ้ย โอ้ยหกแล้วนะขอร้องมาที่เถอะฟรีก็ไม่ได้ไอ้ชนแล้วโว้ยไปแบบเร็วรอบที่เจ็ดเลย เฮ้ยมาแล้วแถบแดงมาแล้วมันมาแล้วจงมาจงมาในกล่องที่หกมันมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วจ้ามาเลยโคเซลจังมาเลย อ่ะอ้ายมาว้ายโอ้โหซ้ำจ้าว้า โอ้ยทำไมมันทำอย่างนี้โคเซลจังเธอแฮกระบบกาชาเราเหรอโคเซลจังทำไมทำกับพี่อย่างนี้มาแฮกกาชาทำไม เราอยากได้เธอไม่ใช่ตัวละครหลุดเลสโอ้ยเจอแฮกเกอร์เล่นเข้าให้แล้วโอ้ย อ่า เรายังให้อภัยเธออยู่เพราะว่าเรายังต้องการเธออยู่ มาครับผมรอบที่แปด อ้ายเกลือเอ้ยโคเซลจังเธอแฮกระบบกาชาโดมหรือไงฮะทำให้แบบเราไม่ได้ตัวเธอเนี่ยเอ้ยเริ่มเค็มแล้วเอ้ยไปเร็วเลยนี่ไม่ให้โคเซลตั้งตัว รอบที่เก้าครับ มาแล้วนี่มาแล้วมาอีกมาอีก มาครับผมกล่องที่เจ็ด รีบมาเลยมาเลย ครับห้า หก แล้วก็ เจ็ดเฮ้ยมาแล้วตัวใหม่ตัวใหม่มาเถิดมาเถิด ไหนเอกลักษณ์ของเธอคือเขา มีเขาปีศาจอยู่เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่อยู่นั่นเย้อาฮ่าได้มาแล้วอือหือ โอ้ยเดี๋ยวสักเสียวสันหลังวาบเลยนึกว่าจะได้หลุดเรทอีก แต่ก็ดีครับผมได้ตัวละครโคเซลมาแล้วนี่ น่ารักมากเลยครับผมตัวละครเธอนี่ถ้าแข่งกับตัวละครลิลิธกับเบนนี่ใครจะน่ารักกว่านะเดี๋ยวมาลองตั้งโหวตไว้ทีหลังดีกว่าระหว่างสามตัวละครนี้ใครชอบใครมากกว่ากันฮิฮิ นี่ครับได้ตัวละครมาแล้วพนักงานรับจ้างโคเซลอือหือแบบปลาบปลื้มสุดๆเลยนึกว่าจะต้องเกลือแบบเต็มพิกัดแล้ว อือหือมา ในที่สุดครับภารกิจก็ได้มาแล้วทำสำเร็จอือหือ อ่าได้ตัวละครมาแล้วก็ต้องแน่นอนครับก็ต้องเป็นอาวุธของเธอละกันแต่เพชรเราเหลืออยู่แค่ ห้าพันสองร้อย เฮ้ย ขอในเมื่อมาแล้วก็ต้องมาให้สุดครับผมมาไปที่กาชาอาวุธครับ เอ๊เดี๋ยวก่อนขาดอีกสองร้อยเพชรเดี๋ยวขอเช็คจดหมายก่อนนะครับแป๊บหนึ่งรู้สึกจะมีเพชรที่แบบได้จากจดหมายด้วย อ่านี่ครับผมยังมีเพชรอยู่อ่าเอามาก่อนเลย มาขอเบิกสองร้อยเพชรมาจะได้แบบเปิดกาชาได้สองรอบนี่เป็น ห้าพันสี่ร้อย สามารถเปิดอาวุธได้เป็นสองครั้งครับผมสองรอบแห่งโชคชะตาครั้งนี้ผมจะขอได้อาวุธของเธอมาให้ได้เลยทุกคนช่วยเป็นพลังให้กับผมด้วย อ่า อาวุธของเธอต้องได้มาครับมารอบที่หนึ่งของอาวุธ โอ้โนไม่มีแถบแดง งั้นต้องรอเปลี่ยน อ่าไม่เปลี่ยนโน โอ้ยอาวุธก็ยังเป็นเกลือโชคชะตาครั้งที่หนึ่ง อาวุธเราทำเกลือเรียบร้อยแล้วรอบแรก มาครับผมเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ารอบสุดท้ายนี่เปิดไม่ได้นี่ต้องใส่ต้องใช้ตั๋วแล้วมาครับเนี่ย มาครับผมรอบสุดท้ายอาวุธแห่งโชคชะตาครั้งที่สองนี่จะได้เธอมาหรือไม่ ลุย อ้า ว้าเกลือ โอ้โหไม่เปลี่ยนด้วยเฮ้ยโน อาวุธทำเกลือเรียบร้อยครับ ห้าพันสี่ร้อย เพชร ไปซะแล้วอุ้ย โอ้แบบนี้เราก็ต้องใช้ตั๋วแรกครับสิ แล้วดูอาวุธที่ให้มาห้าดาวพิเศษเนี่ยนะจะเอามาทำไม เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับรู้สึกว่ากาชาฟรียังมีเหลืออยู่หรือเปล่านะถ้าพรุ่งนี้ถ้าเกิดยังมีเหลืออยู่งั้นผมขอเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมขอเก็บกาชาอาวุธนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมาเปิดตั๋วฟรีนี่ในตรงทาง Facebook ให้เลยนะกันครับว่าจะได้อาวุธของเธอมาหรือเปล่า และตั๋วนี้ก็แบบจะได้เก็บไว้สำหรับในการเปิดรอบหน้าหรืออะไรอย่างนี้งั้นก็หมายว่าภารกิจครั้งนี้ผมก็สำเร็จครึ่งหนึ่งครับได้ตัวละครแล้วก็อาวุธของเธอมาเท่านั้นครับ เป็นไงครับทุกคนกับการเปิดกาชารอบนี้ของผมรอบนี้เรียกว่าโอ้โหเจ็บทุนไปหนักเลยนะครับเนี่ยโอ้โห สองหมื่นเก้าพัน เพชรหายไปลับตาเลย เลยแต่ก็ได้ตัวละครเธอมาแล้วก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ และเพื่อนๆทุกคนละครับเปิดกาชาเป็นยังไงบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับมาอวดกาชากัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมขอไปปั้นแค่โคเซลเลเวลอะไรอย่างนี้เป็นที่ระลึกก่อนละกันนะครับไปก่อนนะคะสวัสดีครับ